คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะนะวันนี้ก็พบกับช่องน้องหวิวสล็อตนะคะวันนี้ก็เจ๊วิวแล้วกันเนาะเออเจ๊วิวมาทำสูตรให้ทุกคนได้ดูนะสูตรนี้เจ๊วิวเพิ่งได้มานะทุกคนนะ ปรับ bet นะคะไปด้วยสิบสอง สิบเจ็ดแล้วก็ห้าสิบนะคะ เออเราจะมาลองกันดูแต่ว่าอันเนี้ยก็คือเล่นแบบ warm ๆกันไปก่อนทุกคน อ่า มา เริ่มกันเลยดีกว่านะ นี่เริ่มจาก bet สิบสองนะคะ ไปกันเลย อ่ะสำหรับใครนะที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องหวิวสล็อตด้วยนะหรือว่าเจ๊วิวนั่นเองอ่ะช่องนี้นะก็จะเป็นช่องช่องใหม่นะของเจ๊วิวเองนะสำหรับคนที่ติดตามช่องมะนาวสล็อตอยู่แล้วนะอย่าลืมเข้ามาดูช่องนี้กันด้วยนะเพราะว่าช่องนี้ก็จะเป็นแบบรวมเลยนะรวมของโจ๊กเกอร์ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรเกมที่ฮิตอะไรในตอนนี้นะจ๊ะช่วงนี้นะคะก็จะเป็นเกมแปะแมวนะที่แบบ เข้าดีมากนะคะไลฟ์สดเมื่อกี้ก็เข้าดีมากเลยนะสำหรับเกมแปะแมวนะคะ อ่ะเข้าไหม ยัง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 ไม่มายังไม่มา พอได้ลุ้นพอได้ลุ้นไปแตก bet เยอะๆดิไม่ต้องมา bet สิบสองหรอก ได้ไหมได้ไหม ยังยังยังไม่มาทุกคนยังไม่มายังไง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  แหม่แต่แมวเขียวเข้าตลอดเลยนะ เหมือนจะสื่อว่าฉันกำลังจะมาแล้วนะอะไรแบบนี้ทุกคน ใครที่สนใจเข้าเล่นนะคะก็อย่าลืมคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะเจ๊วิวแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังงงว่าจะแทนตัวเองว่าเจ๊วิวหรือน้องวิวดีนะคะอ่านั่นแหละเอาเป็นเจ๊วิวแล้วกันทุกคนจะได้แบบจำกันแบบง่ายๆนะ ยังไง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  มาไม่เอา มาไม่เอา จะมาไม่มา มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า มาหรือเปล่าทุกคนเมื่อไหร่มันจะมาเนี่ย bet ห้าสิบแล้วนะ ไม่เป็นไรเจสู้ ก็แค่หมดนะคะ ก็แค่หมดอ่ะจะไปกลัวอะไรอ่ะเออ เขามันเหลือนักสู้อยู่แล้ว ก็สู้ไปเลยสิคะ bet ห้าสิบ อ่ะเข้าไหม เออแบบนี้สิ โอ้โหแต่ใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะทุกคนเหลือร้อยร้อยกว่าบาทเอง โถ่เอ้ย ใจหายใจคว่ำหมด เออแต่เข้า bet หนักอยู่นะเข้า bet ห้าสิบนะ ได้ได้อยู่ต้องได้แหละ ต้องได้แหละจังหวะนี้ต้องได้แล้วแหละ ต้องได้แล้ว ยังไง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  ดื้อแปดร้อย พันหกแล้ว เออสวยสี่พันครับผมสวยสวย สวยสูตรนี้ทดลองใช้ได้นะทุกคนนะถ้าใครติดตามนะเออสิบสอง สิบเจ็ดแล้วก็ห้าสิบไปเลยทุกคน ก็ยังไงสำหรับคลิปนี้นะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับช่องน้องหวิวสล็อตนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์สูตรกันด้วยหรือว่าจะให้เล่นเกมอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ทุกอย่างเลยนะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ค่ะ